ไม้แบตในตำนานของ วี เอส ที่สุดของไม้แบตยุคนี้ vs เค หก พี และ vs เค หก แอล ก็ตัว เค หก ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นไม้สายบุกอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่วัสดุสุดท็อปมากๆเลยนะครับ ตัวคาร์บอนเป็น สี่สิบ ที นะครับ บวก ซี หกสิบ Fully Length นะครับ ความแข็งแรงของตัวไม้เนี่ยสูงมากๆนะครับ ตัวไม้สามารถสวิงไม้ได้รวดเร็วนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยเป็นเฟรม Matrix Type นะครับ บวก Wide Tearing เฟรมตัดอากาศบวกพีระมิดนะครับ มีความแข็งแรงลดการต้านอากาศนะครับและตัวก้านเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยี เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอช พี ยู นะครับ ซึ่งใน เค หก พี และ เค หก แอล ตัวใหม่นี้นะครับ ตัวก้านเนี่ยก็ใช้วัสดุใหม่นะครับ เรียกว่าโทเลกานะครับ ตัวก้านนี้จะมี feel ที่แน่นมากๆนะครับ และก็ทำมาเป็นก้านกลางนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ สามารถบุกดีดรับวางค่อนข้างทำได้อย่างลงตัวนะครับ ก็ไม้ เค หก รุ่นนี้นะครับทำมาได้ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะครับและเทคโนโลยี Solid Foaming ก็ใส่มาอยู่ในเฟรมไม้ด้วยนะครับ ทำให้ตัวหน้าไม้เนี่ยนิ่งมากๆนะครับ และมีความแข็งแรงมากขึ้น ก็ตัว เค หก รุ่นนี้นะครับทำมาเป็น สอง น้ำหนักด้วยกันนะครับ ก็คือ เค หก พี และ เค หก แอล นะครับ ตัว เค หก พี เนี่ยเป็นไม้ สี่ ยู นะครับ และตัวไม้เนี่ยใส่ balance มาที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ากำลังดีเลยนะครับ พอจับตัวไม้แล้วเนี่ยดูสบายนะครับ ไม่หน่วงหัวจนเกินไปนะครับ ตัว เค หก แอล นะครับ จะเป็นไม้ ห้า ยู balance นะครับ ให้มาที่ สามร้อยเจ็ด มิลลิเมตร ตัวไม้เนี่ยเบากว่าพอสมควรนะครับ แต่น้ำหนักจับแล้วนะครับ ก็ยังดูสบายไม่เบาจนเกินไปนะครับ และด้วย balance สามร้อยเจ็ด เกมบุก เกมตบนะครับ ยังทำได้ดีมากๆ และเพิ่มเติมก็คือตีสบายหน้าไม้ไวนะครับ ในตัว เค หก แอล นะครับ เกมบุกก็ยังทำได้ดีนะ แต่ก็ไม่เท่าตัว เค หก พี นะครับ ที่สำคัญทั้งสองอย่างนี้ก็ใส่วัสดุมาเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่น้ำหนักและ balance นะครับ มาดู feel การตีแบบละเอียดละเอียดนะครับ ตัว เค หก พี จะตบได้ดุดันนะครับ ตบสนุก เฟรมไม้มี T-point ที่กว้างนะครับ ทำให้ตีได้ง่าย หน้าไม้นิ่งนะครับ และตัวก้านเนี่ยมีแรงส่งลูกได้ดีนะครับ ส่วนเกมรับเนี่ยด้วยตัวก้านที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้การดีดลูกทำได้ดี เปลี่ยนทางเปลี่ยนเกมเนี่ย เค หก พี ตอบโจทย์ในทุกขั้นตอนเลยนะครับ ส่วน เค หก แอล เนี่ยจะเบาลงมาหน่อยนะครับ ช่วงที่ครูท็อปเนี่ยเปลี่ยนไม้จาก เค หก พี นะครับ เป็น เค หก แอล ก็จะมีช่วงที่เหวี่ยงไม้เร็วกว่าลูกนะครับ บางจังหวะ แต่พอปรับตัวได้นะครับ บอกเลยว่าตีสนุกและตบได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ตัว เค หก พี เนี่ยก็ยังทำได้หนักกว่าอยู่นะครับ หน้าไม้ตัว เค หก แอล ทำได้ว่องไวนะครับ ก้านดีดเนี่ยดีดได้ดีทั้งสองรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวครูท็อปปิดท้ายคลิปด้วยสีสันภายนอกของไม้ตัว เค หก พี และ เค หก แอล นะครับ ตัวสีสันภายนอกเนี่ยทำมาได้คมเข้มดุดันทั้งสองสีเลยนะครับ การทำสีของไม้ตัว เค หก ทั้งสองสีนี้นะครับทำมาอย่างปราณีตมากๆ ใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็คงได้เห็นรีวิวจากครูท็อปนะครับ ตัว เค หก พี และ เค หก แอล นะครับ ช่วงนี้ครูท็อปก็มีไม้แบตเข้ามาที่ร้านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังไงครูท็อปมีรุ่นไหนมาใหม่ครูท็อปจะรีบรีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณบริษัท วี เอส ด้วยนะครับ ที่ให้ไม้ครูท็อปได้มาลองตีนะครับ ใครสนใจจัดได้เลยนะครับ เค หก พี สี่ ยู เค หก แอล ห้า ยู ตบดีทั้งคู่ครับ